คุณย่าคะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ตำนานกล่าวถึงนครลึกลับแห่งหนึ่งทางอีสานใต้ในปัจจุบันมีนครแห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึกติดเทือกเขาพนมดงรัก มีพระธิดากษัตริย์ขอมที่เลื่องลือไปทุกหัวเมืองเรื่องความงามจนเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั่วทุกหัวระแหง พระนางมีนามว่าศรีจันทร์เกิดใจสมัครรักใคร่กับนักรบหนุ่มมีนามว่าจิตเสนได้ทำสัญญามั่นหมายว่าจะกลับมาครองคู่เมื่อจิตเสนรวบรวมอาณาจักรได้สำเร็จ นางศรีจันทร์ได้ทอผ้าแทนใจให้จิตเสนโดยสัญญาว่าจะมอบให้จิตเสนเมื่อกลับมา หลายปีผ่านไปนางศรีจันทร์ได้แต่เฝ้ารอการกลับมาของจิตเสนถึงคราวเคราะห์กรรมทำงานความงามของนางศรีจันทร์ล่วงรู้ไปถึงหุกสัตว์นครแห่งหนึ่ง ได้ยกทัพมาหมายมั่นจะชิงตัวนางศรีจันทร์กลับไป นางศรีจันทร์ซึ่งเฝ้ารอการกลับมาของจิตเสนและไร้วี่แววข่าวคราวของชายคนรัก นางศรีจันทร์ซึ่งเฝ้ารอการกลับมาของจิตเสนและไร้วี่แววข่าวคราวของชายคนรัก ได้ทำกระทงเสียงทายต่อเจ้าแม่คงคาขอให้กระทงไปส่งข่าวคราวถึงคนรักหรือใครก็ได้ที่สามารถช่วยนางและเมืองของนางได้นางจะยอมแต่งงานด้วยทันทีแต่ชะตาฟ้าเล่นตลกกระทงได้ไปตกอยู่ในมือเจ้าชายเมืองศรีประทายซึ่งมีหน้าตาอัปลักษณ์แต่ทรงด้วยความสามารถด้านการรบและมนตราได้ยกทัพมาช่วยนางศรีจันทร์ไว้และขับไล่ศัตรูกลับไปได้ นางศรีจันทร์ไม่อาจรับในรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าชายจากเมืองศรีประทายสมันได้ นางจึงหาทางปฏิเสธการแต่งงานกับเจ้าชาย เจ้าชายจากเมืองสอนประทายสมันทรงทราบดีจึงไม่บังคับให้นางทำตามสัญญา แต่ได้มอบกลองพัดวิเศษให้นางศรีจันทร์ไว้เมื่อใดที่นางศรีจันทร์ต้องการขอความช่วยเหลือให้ลั่นกลองแล้วเจ้าชายจะมาช่วยทันที นางศรีจันทร์เกิดพลั้งเผลออนุญาตให้ลูกพี่ลูกน้องลั่นกลองเล่นโดยไม่ตั้งใจ เจ้าชายเมืองศรีประทายสมันจึงยกทัพมาในทันทีแต่เมื่อทรงทราบว่านางศรีจันทร์ลั่นกลองเล่นโดยไม่มีเหตุร้าย ทรงเสียพระทัยมากที่นางศรีจันทร์ไม่เคยรักษาสัญญาจึงถอนคำสาบานที่จะช่วยนางและริบกลองวิเศษกลับคืน หลังจากเจ้าชายเมืองศรีประทายสมันกลับไปไม่นานกษัตริย์องค์เดิมที่เคยหมายมั่นจะชิงนางศรีจันทร์ไปได้ยกทัพมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครช่วยนางศรีจันทร์อีกแล้วและนางศรีจันทร์ได้หายสาบสูญไปตลอดกาลกองทัพที่หมายมั่นจะชิงนางศรีจันทร์ไปก็แตกพ่ายโดยไม่ทราบสาเหตุ ตั้งแต่นั้นมานางศรีจันทร์หายไปและไม่เคยกลับมาที่นครแห่งนี้อีกเลยทิ้งนครลึกลับแห่งนี้ให้รกร้างและไร้ผู้คนมานานกว่าพันปี ตำนานบางสายเล่าว่านางศรีจันทร์ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพลึกลับและพานางกลับไปก่อนนางกลับไป นางได้อธิษฐานต่อพระแม่คงคาอีกครั้งต่อหน้าต้นลำเจียกว่า หากนางไม่ได้กลับมาที่ภูมิปนพร้อมจิตเสนขอดอกลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลย
ข้าแต่พระแม่คงคา หากแม้นข้าไม่ได้กลับมาที่นี้พร้อมเจ้าพี่อีก ขอต้นลำเจียกอย่าได้ออกดอกอีกเลย
และแล้วเวลาก็ผ่านไป 1,300 ปี
น้องหญิง เจ้าอยู่ที่ใด ข้ากลับมาแล้ว